ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือจั่งว่ามีแนวทางลาวพัฒนาบ่มาฝาก
<chuckles>
ลาว อั่น ไปลาวก่อนแม่นบ่ชุดนี้
ไปลาวครับ ไปลาว
ฝันคักบ่
ฝันคักครับ หลังจากรอบก่อนชุดต่องวดไปฝันเห็นรัชกาลที่10เนาะ
ลาว ค่ะ อันนั้นเลขใหญ่
ครับ อันนั้นเป็นเลขใหญ่นะครับผม
จั่งใดบ่เคยฝันลาวจักเที่ยเลยล่ะเนาะ
ไม่เคยนะครับ
มื้อนี้วันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ ลาวนี่สิวันจันทร์เนาะ
ลาววันจันทร์ครับ
วันจันทร์ที่ 11เนาะ
ครับ
วันนี้วันที่ 9 พรุ่งนี้วันที่ 10 วันจันทร์ที่
ครับ
11 มีนาคมนะคะ
ครับผม อา
2567 เนาะ ลาวพัฒนาไปก่อนเลยเนาะโอปอเนาะ
ทั้งลาวทั้งไอ้รัฐบาลเลยนะเบิกทรัพย์
คือว่าจั่งซั้น
มันมีอีกตัวหนึ่งอะ ท่านไม่บอกว่าลาวไง
อืม
คือ
เอาจั่งซี้ ปล่อยลาวไปก่อน เพราะเดี๋ยวค่ะเกิดบ่ออกลาวเราก็จั่งเป็นรัฐบาล
ครับ
เพราะว่าฝันจั่งใดเอ้า
ฝันว่ามีพระชื่อดังนี่แหละครับ พระดังนี่แหละครับ คือเป็นครูบาอาจารย์เรานี่แหละครับผม มาหานะครับ มาที่บ้านหรือว่ามาที่ลานพญานาคก็ไม่รู้เนาะ
อืม
ครับ ก็มาทำพิธีสวดอะไรให้ สวดเปิดโชคเปิดลาภให้อย่างงี้นะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นมงคลอยู่นะครับ
มีพระมาว่าซั้นเถาะ
ใช่ มาสวดเปิดภูมิ มาสวดเปิดเงินเปิดทองอย่างเงี้ย ประมาณว่าที่นี่เนี่ยมีทรัพย์สมบัตินะครับ
อืม
เป็นคลังสมบัติ
อื
นะฮะ
ม
เออ
โอ้ บ่หั้นก็เบิกทรัพย์ก็สวดเปิดทรัพย์ไปเลยเดะบ่หั้น
ใช่ เหมือนว่าเป็นคลังสมบัติที่นี่นะครับผม เป็นคลังสมบัติเนาะ จะมีสมบัติเต็มใต้พื้นดินเนี่ย ท่านก็มาสวด มาสวด มาสวด มาสวดให้ ช่วงนี้ฝันประมาณตอนตี 4 ตี 5แล้วครับผม จะแจ้งแล้วนะครับ ฝันเห็นครูบาอาจารย์มานะครับ ฝันก็คือว่าท่านมาสวดเปิด
อืม
สวด
แล้วเป็นหยังคือได้ว่าไปลาวบัดนี้
คาถาเงินลงเงินล้านอะไรเงี้ย แล้วก็ท่านก็บอกว่าตัวเลขอ่ะ 3ตัว
อืม
ไปลาว เพิ่นว่าอย่างนี้นะ
เพิ่นบอกไปลาว
<chuckles> ท่านบอกว่าไปลาว
โอ
ผมก็งง้อยู่ เอ้า ปู่ทำไม
ซุเที่ยเพิ่นสิเข้าฝันเบิกทรัพย์เนาะไปลาวเนาะ บัดนี้ฝันโอปอ
ทำไมรอบนี้ไปลาว
อืม
ถ้าฝันเห็นปู่นะครับ ส่วนมาก
อืม
จะแตก3ตัวนะ ถ้าฝันเห็น ปีหนึ่งจะฝันเห็นครั้งเดียวนี่แหละครับผม ที่ท่านมาบอกเลขปกติก็จะฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างเงี้ยว่าเกี่ยวกับท่านนะครับ
อืม อืม
ท่านก็จะเรียกขึ้นไปบนภูอย่างนี้ตลอดนะครับ
อืม บ่แม่นเพิ่นเอิ้นแล้วซะติ
ก็ประมาณว่าไม่
เนาะ
ได้ขึ้นไปนานแล้วนะครับ หาครูบาอาจารย์นะครับผม ไม่ได้ขึ้นไปจะเป็นปีแล้วมั้ง
ค่ะ ฝันว่าเพิ่นมาเขียนเลขให้เลยบ่
เพิ่นบอกเลยนะครับหลังจากที่ท่านมาเปิดภูมิให้ว่าภูมิที่เนี่ยนะเป็นหลุมสมบัติคลังสมบัติอะไรเนี่ยแหละครับ
บอก โอ้ยเว้าเป็นตารวยแท้
มีแก้วแหวนเงินทองเยอะนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ในความฝันเนาะ
ค่ะ
ท่านก็บอกมาเลยนะครับ407
โอ้ไปลาว
กับ 453
ค่ะ
แต่407เนี่ยท่านบอกว่าไปลาว เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ
407 ไปลาว
ไปลาว
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
453
453
อันนี้ท่านไม่บอกว่าไปที่ไหน
อืม
ผมก็ถึงว่าน่าจะมีรัฐบาลด้วยหรือเปล่านี่นะฮะ
ก็ไม่แน่เดี๋ยวปล่อยลาวไปก่อนเดี๋ยว FC จะงงนะ
ปล่อยลาวไปก่อน ใช่407นะครับผม
อืมลองก่อนเนาะ
407หรือ047นี่แหละครับผมไม่แน่ใจแต่ว่ามี3ตัวนี้แหละครับ
407แล้วก็อะไรอีก
หรือ047นี่แหละ แล้วก็453
ลองไปลาวก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ายังไงค่อยสัมภาษณ์โอปอใหม่ ต้องรุ่นก่อนว่าคันไปลาวก็บ่แน่เด้อาจสิไปลาวเทิงคู่
แต่ว่าฝันว่าท่านมาเปิดภูมิให้คือ
อืม
มีหลุมเงินหลุมทอง
อืม
แก้วแหวนเงินทองนี่เต็มลานเลยครับ ท่านก็มาสวดสวดสวดเปิดสวดเปิดสวดชยันโตสวดอะไรหลายๆอย่างนะครับมีคาถาเงินล้านด้วยนะครับผม
สวด อืม
โอ้ ถือว่า ก็เลยว่าโอ้งวดนี้ท่านมาให้โชคนะครับผม ถ้าพอฝันเห็นท่านทีไรอ่ะ ส่วนมากเลขจะเข้านะครับ
อืม
เวลาไปขอโชคกับท่านนะส่วนมากเลขจะขึ้นที่ตัวท่านนะขึ้นที่ขาบ้างอะไรบ้าง
บาดนี้ ค่ะ อันนี้ฝันตอนใดค่ะ
ตี 5ตี 4ตี 5 เนี่ยครับ
ตี 4ตี 5 ก็บ่แน่เดะวันจันทร์นี่เนาะ
ครับ ครับแต่407อ่ะท่านบอกว่าไปลาวเนี่ยครับ
ไปลาวฮ้วยไปซื้อแหน่เป็นหยังล่ะโอปอ
407 เนี่ยนะครับ แบบเบิกทรัพย์นะบอกว่าไปลาวเนาะ
เออไปซื้อแหน่เป็นหยังล่ะสิฝากไผซื้อฮึ
ไปซื้อใส่
เจ๊แดงสิมาบ่ ฝากเลาซื้อแหน่เป็นหยัง
407ไปลาวว่าอย่างนี้นะครับ ที่ผมจำได้นะ407หรือ047นี่แหละครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ นี่นะครับ ภายใน3ตัวนี่แหละครับผมกลับไปกลับมาเอานะครับ ไปลาวท่านว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็เลย เพิ่งเคยฝันเป็นครั้งแรกว่าฝันว่า เรียนตัวเลขแล้วปู่บอกว่าไปลาวฝันเหมือนเบิกทรัพย์ที่ว่า ปู่ย่ามาบอกว่าให้ข้ามลาวใช่ไหม
อืม
แบบเดียวกันนะครับผมฝันแบบเดียวกันเลย นะครับแต่ว่าได้3ตัวนะครับ ก็เลย วันนี้เอาลาวไปก่อนแล้วกันเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เอาลาวไปก่อนก็ได้เพราะว่ามื้อนั้นก็เลขไทยไปเมื่อวานนี้หนึ่ง
ครับ ครับ เอา
ถ้าเกิดว่าบ่ออกลาวเราก็มาพิจารณาใหม่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปลาวแม่นบ่
ครับ ย้ำ
ก็บ่แน่ก็อาจสิไปลาวทั้งคู่ก็ได้
ย้ำเต็มปากเต็มคำเลยว่า ไปลาวเพิ่นว่าอย่างนี้เนาะ
เอาลองดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตามโอปอใหม่เนาะ
อืม
FC ถ้าใครไม่ซื้อลาว จะไปเลขใหญ่ก็ได้นะคะ
ครับ
อันนี้คือฝันเป็นตัวแต่ว่าปู่ว่าจั่งไสก็ให้ไปลาว
ไปลาว407หรือ047นี่แหละครับไปลาว
อืม เอาก็เอียงมานี่นิดนึงให้มันได้มุมกล้องแคบไปเด้อพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดที่ถามเลขลาว งวดนี้โอปอปล่อยเลขลาวนะคะ
ครับ
วันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 2567 ใครที่จะไปเที่ยว ต่างประเทศนะคะเนาะ ไปได้เนาะค่ะ
คือ แก้วแหวนเงินทองนี่เต็มหมดเลยนะครับผมมาสวด เปิดภูมิเปิดอะไรเนี่ยนะครับ
เอาจับนิ่งๆ 407 453 ตัดออกมาเป็น 4007 4553 43 เนาะ แล้วแต่ FC จะจับเนาะ
ครับ
ไม่มี 47 เลย เขียนให้สักหน่อย เอา
เป็นคลังเงินคลังทองเลยนะ
ลืม 47 ตัวนี้ เอา 47 ว่าตรงเลขไงเจ้าฝันบ่
ใช่74
โอปอปล่อยที่แรกเป็น 74 มา
74ครับ อันนั้นรัฐบาลนะครับผมฝันเห็นร10นะครับ
นี่ก็มี 47 อยู่เลยนี่
<laughs> แต่ว่าอันนี้ไปลาวนะครับผม
ไปลาวก่อนเนาะ
ครับ
ปู คือปูนี่เป็นพระบ่แม่นโยมแม่นบ่ค่ะ
พระครับพระ
สั่งให้ไปลาวด่วน
ครับ ไม่ใช่พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผมอันนี้พระอันนี้เป็นครูบาอาจารย์ผมครับ
เป็นพระอยู่บนภู
ครับ
กาภูพุ่นน่ะทั้งภูฝอยลมพุ่นน่ะเนาะ
ครับผม
โอปอไปฝันเกี่ยวฝันเห็นเพิ่นหลังจากที่ว่า
โอ้ถ้าฝันเห็นปู่นี่เลขเข้าตลอด
บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนเนาะ
ครับ
ค่ะพิจารณาเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดชอบจังค่อยตามเด้อค่ะเด้อ
ครับผม เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
ค่ะเอาลงได้เนาะค่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะเอียงมา
ชัดไหม
อันนี้ไปลาวซะก่อนผู้ใดมักไทยก็จังว่าเนาะค่ะ
ไปลาวครับไปลาว ครับ
แต่ว่า 407 ไปลาว
407ไปลาวครับ
โอ้บ่เคยฝันเด็กลาวจักเที่ยเลยเนาะ
ไม่เคยไม่เคยอันนี้ครั้งแรก
จังไดจังฝันเด็กลาวหั่นนี่
ครับมีแต่นึกอยากบอกเฉยๆ แต่อันนี้บอกปู่บอกว่าไปลาว <laughs> ว่าอย่างเงี้ยแบบเสีย
สั่งให้ไปลาวเลย
งแบบ เข้มขลังมากเลย
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะโอปอเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะเป็นแนวทางนะคะพระธุดงค์นี่บ่ได้ปล่อยแล้วแม่นบ่
ไม่ปล่อยแล้วครับเพราะว่า
ค่ะมันหลุดเนาะ
ถ้าหลุดแล้วเก็บท่านไม่ปล่อยแล้ว
ค่ะบ่เป็นหยังเอาเลข ฝันโอปอนี่ล่ะงวดนี้ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ